มาย้ำในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ทรูมูฟ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเป็นการอัปเดตณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโปรเน็ตแบบ ลับๆ โปรเน็ตพิเศษ อ่าเป็นโปรเน็ตที่หาตามร้านอื่นๆไม่ค่อยมีนะครับกับ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท นาน สามสิบ วันนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ในตอนนี้ เพราะว่านอกเหนือจากนี้ไม่มีแล้วนะครับ ที่ราคาในลักษณะนี้ สองร้อย บาทที่เป็น สิบ เมกไม่อั้น และก็แถมโทรฟรีเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เขาตัดออกไปแล้ว ลูกค้าที่ใช้ ทรูมูฟ ที่เป็นเบอร์ไม่อั้นที่เป็น สิบห้า เมก สองร้อย บาท สามสิบ วันของรุ่นก่อนๆนะครับ อตอนนี้เขาทยอยยกเลิกไปหมดแล้ว เปลี่ยนไปเป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ถ้าใครที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวเน็ตไม่อั้นตัวนี้ คุณผู้ชมนะครับ สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านร้านนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าติดต่อที่ร้านไหนนะครับ ถ้าเห็นโลโก้เนี่ยท่านก็จะรู้แล้วนะครับว่าจะต้องติดต่อที่ร้านไหนนะครับ เบอร์ใหม่นะครับ เบอร์ใหม่ เบอร์เก่า ย้ายค่ายเบอร์เดิม ให้มาเป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน ของใครที่เป็นบิลรายเดือนอยู่นะครับ บิลรายเดือน บิลจดทะเบียนรายเดือนเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนมาเป็น ทรูมูฟ แล้วอยู่ในระบบ ทรูมูฟ เติมเงิน ให้เกิน สามสิบ วันขึ้นไปนะครับ เงื่อนไขเดียวเลยก็คือว่าขอให้เป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน สามสิบ วันขึ้นไป ถึงจะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ เปิดเบอร์มาไม่ถึง สามสิบ วันสมัครไม่ได้ครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาไม่ถึง สามสิบ วันก็สมัครไม่ได้นะครับ เปลี่ยนจากระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนมาเป็นเติมเงินแล้วใช้มาไม่ครบ สามสิบ วันไม่ถึง สามสิบ วัน ยังสมัครไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวเน็ตลับๆเน็ตพิเศษตัวนี้นะครับ หรือเรียกแบบตามร้านร้านเขาเรียกก็คือว่าเน็ตใต้ดินนะครับ เน็ตใต้ดินก็คือเน็ตที่ มีเฉพาะบางร้านเท่านั้นนะครับ เป็นเน็ตที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นเน็ตที่ออกโดยค่ายมือถือจริงๆนะครับ เป็นถูกต้องตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย แต่ที่ร้านมือถือเขาเรียกกันว่าเน็ตใต้ดิน เพราะว่ามันมีแค่เฉพาะบางร้านนะครับ ถ้าโปรไหนที่มีเหมือนกันหมดทุกร้าน อันนี้เขาเรียกว่าเน็ตบนดินนะครับ หรือเน็ตหน้าร้าน แล้วก็ถ้าเป็นเน็ตที่มีเฉพาะบางร้านเขาจะเรียกว่าเน็ตเฉพาะร้าน เน็ตใต้ดินนะครับ เน็ตหลังร้านนะครับ เน็ตหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะเรียกกันในวงการของร้านขายอินเทอร์เน็ต ร้านขายซิมมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเห็นบอกว่าเป็นซิมเน็ตใต้ดิน มันเป็นของเถื่อนไหมไม่เถื่อนครับของแท้แน่นอนนะครับไม่มีร้านไหนสร้างโปรโมชั่นเน็ตขึ้นมาเองครับค่ายมือถือเขาออกโปรโมชั่นมาเพื่อที่จะส่งเสริมการขายให้กับร้านนั้นๆเขาถึงเรียกว่าเน็ตใต้ดินนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจกันใหม่ด้วยว่าเน็ตใต้ดินคือเน็ตที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับออกมาให้กับร้านค้านั้นๆเพื่อใช้ในการส่งเสริมการขายเพื่อใช้ในการกระตุ้นยอดขายของร้านนั้นๆนะครับมันไม่มีทุกร้านมันมีแค่เฉพาะบางร้านเขาถึงเรียกว่าเน็ตใต้ดินสำหรับร้านค้าทั่วไปเนี่ยเราจะรู้จักกันว่าเป็นตัวเน็ตใต้ดินหรือบางร้านเรียกว่าเน็ตหลังร้านนะครับหรือบางร้านเรียกว่าเน็ตเฉพาะร้านนะครับอันคือในเรื่องของตัวเน็ตใต้ดินนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นตัวนี้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เก่าอ่าแล้วก็เบอร์ที่เปิดมาใหม่และใช้งานเกินสามสิบวันขึ้นไปแล้วก็เบอร์ที่ย้ายค่ายมาที่ใช้งานเกินสามสิบวันขึ้นไปถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับค่าทำเนี่ยสามร้อยบาทนะครับค่าทำสามร้อยบาทค่าเน็ตสองร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันคุณผู้ชมจ่ายกับทางร้าน ทีเดียว ห้าร้อยห้าสิบบาทก็ได้นะครับหรือคุณผู้ชมจ่ายค่าทำให้ทางร้านแล้วคุณผู้ชมเติมเงินเข้าระบบไปเองสองร้อยห้าสิบตั้งไว้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือที่ต้องจ่ายกับทางร้านก็คือค่าทำสามร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับโทรครับโทรติดต่อทางไลน์ได้ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ได้นะครับติดต่อทางโทรได้นะครับเพื่อที่จะให้ร้านเขาบอกวิธีการว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ คุณผู้ชมต้องจ่ายค่าทำก่อนสามร้อยบาทแล้วเขาจะบอกวิธีการนะครับเขาจะถามเงื่อนไขของคุณผู้ชมก่อนว่าใช้มา กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วสำหรับซิมของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินนะครับเรามาดูนะครับว่าติดต่อที่ร้านไหนกันบ้างนะครับเห็นจากโลโก้ก็รู้แล้วนะครับว่าติดต่อร้านไหน ก็ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ถ้าไปที่ร้านได้ก็ไปที่ร้านแต่ถ้าเกิดว่าไปที่ร้านไม่ได้ไม่สะดวกในการเดินทางนะครับคุณผู้ชมโทรก็ได้หรือติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ได้หรือติดต่อผ่านไลน์ก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าต้องทำยังไงบ้าง step ที่หนึ่งต้องทำยังไงบ้าง step ที่สองต้องทำยังไงบ้าง step ที่สามต้องทำยังไงบ้าง step ที่สี่จนกว่าจะเสร็จสิ้นในขั้นตอนของการสมัครนะครับ ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลส่วนที่เป็น เบอร์โทรนะครับหาที่เป็นสาขามะนังก่อนนะครับ เฟซบุ๊ก ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลหาที่เป็นสาขามะนัง ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ S A R A W U T C O M P U T E R สำหรับการติดต่อสอบถามข้อมูลหรือจะเป็นการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับไม่มีในร้านทั่วๆไปนะครับบอกเลยว่าไม่มีในร้านทั่วๆไปมันมีเฉพาะบางร้านเพราะมันเป็นโปรเน็ตใต้ดินมันเป็นโปรเน็ตลับๆโปรเน็ตเฉพาะร้านนะครับ โปรเน็ตหลังร้านอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่เราจะเรียกกันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินนะครับเงื่อนไขเดียวก็คือคุณต้องใช้ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินมาให้เกินสามสิบวันขึ้นไปนะครับอ่าแล้วโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับเล่นได้เล่นเอาเล่นได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งคืนเอามาปล่อย hotspot ได้นะครับปล่อยเน็ตให้กับเครื่องอื่นๆเล่นได้นะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ว้าวุ่นเน็ตไม่หมุนคุณผู้ชมไม่ไม่ขัดใจนะครับรับรองครับว่าเน็ตไม่หมุนนะครับเพราะว่ามันเป็นเน็ตแบบไม่อั้นสิบห้าเมกะบิต per sec นะครับแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่นะครับย้ำว่าโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่ถ้าเราไม่วางสายนาทีที่สิบหกเป็นต้นไปคิดเงินนาทีละหนึ่งบาทในการโทรของแต่ละครั้งนะครับมันจะคิดเป็นครั้งครั้งหนึ่งนะคุณจะโทรกี่นาทีก็ได้แล้วแต่แต่สิบ สิบห้านาทีแรกอ่ะฟรีสิบหกนานาทีที่สิบหกเป็นต้นไปคิดเงินนาทีละหนึ่งบาทถ้าคุณไม่วางสายนะครับ แล้วก็ราคานี้สองร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันนะครับแล้วก็จะมีค่าบริการทำอีกสามร้อยบาทเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับสำหรับ ทรูมูฟ อ่ารีบดำเนินการเลยนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทาง ทรูมูฟ เขาจะถอดโปรนี้ออกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นราคาแบบถูกๆเนี่ยตอนนี้ ทรูมูฟ เขาทยอยถอดออกไปเกือบหมดแล้วนะครับมีเหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับนับดูก็น่าจะไม่ถึงห้าตัวนะครับที่มันเป็นแบบประหยัดแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเน็ตแบบไม่อั้นอะไรเงี้ยนะครับราคาประหยัดประหยัดแบบสามสิบวันเนี่ยนะครับรู้สึกจะไม่ถึงห้าตัวนะครับตอนนี้ที่มีอยู่มันเป็นตัวลับๆทั้งหมดเลยนะครับเป็นโปรโปรใต้ดินทั้งหมดเลยนะครับ ไปหาตามร้านอื่นอ่ะมันไม่มีตอนเนี้ยมันมีแต่ตัวเน็ตอย่างเดียวที่มันแพงๆนะครับถ้าหนึ่งเมกตอนนี้ถ้าหนึ่งเมก หนึ่งเมกไม่อั้นสามสิบวันตอนนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ หนึ่งเมกไม่อั้นสามสิบวันปกติมันจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทแต่ตอนนี้โปรรับพิเศษนะครับสิบห้าเมกไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายขึ้นมาด้วยราคาสองร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ค่าทำอีกสามร้อยบาทติดต่อได้เลยนะครับถ้าท่านสนใจย้ำอีกครั้งหนึ่งติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ที่เป็น Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและไปดูที่สาขามะนังนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยหรือจะติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ทาง ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R S A R A W U T C O M P U T E R สราวุธคอมพิวเตอร์นะครับนั่นคือเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นดีๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันอยู่ในตอนนี้อัปเดตข้อมูลในการบันทึกเทปตอนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเดี๋ยวถ้ามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆดีๆก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ